สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำใช้ระบบ AddNewsUP นะคะ เป็นระบบที่ใช้อัปโหลดข้อมูลข่าวสารขึ้นเว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาก่อนค่ะ www.up.ac.th ค่ะ ไปที่ส่วนงานนะคะ เลือกกองค่ะ เลือกกองกลางนะคะ เลื่อนลงมาไปที่คำว่า Add News นะคะ ในส่วนนี้ใช้ username password ที่มหาวิทยาลัยพะเยาให้มานะคะ ล็อกอินเข้าใช้งานค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็เข้าสู่ระบบ AddNewsUP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกไปที่คำว่าเพิ่ม และเพิ่มข่าวสารประชาสัมพันธ์ ส่วนแรกเราจะเริ่มที่หัวข้อข่าวค่ะ ซึ่งเป็นข้อความที่สั้นกระชับและดึงดูดความสนใจของผู้อ่านนะคะ ระบบได้จำกัดไว้ 125 ตัวอักษรค่ะ คำอธิบายแบบย่อ ในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณเครือข่ายประชาสัมพันธ์ทุกสังกัดที่ช่วยกันสรุปใจความสำคัญของข่าวและมาวางใน บล็อกนี้นะคะ เนื่องจาก มีผลต่อคะแนนการจัดอันดับ Ranking เว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ หัวข้อข่าวภาษาอังกฤษนะคะ ไม่จำเป็นต้องกรอกเนื่องจากว่าในขณะนี้เรากำลังอัปโหลดข่าวในเว็บไซต์ภาษาไทยอยู่ค่ะ การเลือกยุทธศาสตร์ข่าวนะคะ ให้วิเคราะห์ตามเนื้อหาข่าวค่ะ และเลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ข่าวให้ติดต่อแอดมินที่ดูแลระบบ AddNews ได้เลยค่ะ การเลือกประเภทข่าวให้เลือกที่ข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะ ภาพประกอบหัวข้อข่าวนะคะ จะเป็นภาพแรกที่ปรากฏเมื่อเราอัปโหลดข่าวสารขึ้นเว็บไซต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การตั้งไฟล์ชื่อภาพประกอบหัวข้อข่าวนะคะ แนะนำให้เป็นภาษาเดียวกันทั้งหมด หากใช้ภาษาไทยควรเป็นภาษาเดียวกันทั้งหมด และไม่มีตัวอักษรอื่นผสมไม่เคาะเว้นวรรคนะคะ ขนาดไฟล์ภาพที่ใช้เป็นภาพประกอบหัวข้อข่าวนะคะ 1,200 x 628 พิกเซล เป็นขนาดที่เหมาะสมเนื่องจากว่าเวลาเราแชร์ข่าวจากหน้าเว็บไซต์ไปยังสื่อโซเชียลต่างๆ จะได้มุมมองที่สมบูรณ์และน่าสนใจค่ะ คำอธิบายรูปภาพ แท็ก และการเลือก SDG ใน 3 ส่วนนี้ มีผลต่อคะแนนการจัดอันดับ Ranking เว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาทั้งสิ้นนะคะ คำอธิบายรูปภาพ เป็นคำอธิบายสั้นๆที่เกี่ยวกับเนื้อหาภาพข่าวของเรานะคะ แท็กสามารถใส่ได้มากกว่า1แฮชแท็กโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เครื่องหมายแฮชแท็กเข้าไปนะคะ การเลือก SDG ให้วิเคราะห์ตามเนื้อหาข่าวและสามารถเลือกได้มากกว่า1 SDG นะคะ เนื้อหาข่าวภาษาไทย การเตรียมเนื้อหาข่าวที่จะ Copy มาวางในส่วนนี้แนะนำให้เตรียมในโปรแกรม Notepad นะคะ สามารถค้นหาได้จากในคอมพิวเตอร์ของท่านเองโดยพิมพ์คำว่า Notepad นะคะ และ Copy เนื้อหาข่าวทั้งหมด มาวางไว้ โดยกด Ctrl A กดที่ Format กดที่ Word Wrap และกด Ctrl A อีกครั้งหนึ่งนะคะ Copy อีกครั้งหนึ่งค่ะ และนำมาวางในช่องเนื้อหาข่าวภาษาไทยนะคะ เพื่อความน่าสนใจถ้าหากเนื้อหาข่าวมีเยอะนะคะ ให้ปรับแต่งตัวหนังสือได้ ตัวหนาตัวบางใส่สีได้นะคะ เพื่อให้ข่าวดูน่าสนใจ และในเนื้อหาข่าวภาษาอังกฤษ เราจะบอกไว้ว่าไม่จำเป็นต้องกรอกเนื่องจากในขณะนี้เราอัปโหลดข่าวในเว็บไซต์ภาษาไทยอยู่นะคะ ในส่วนของเครดิตภาพและข่าวหรือข้อมูลนะคะ สามารถใส่เครดิตเป็นชื่อบุคคลหรือหน่วยงานได้ค่ะ ไฟล์อนุมัติจากผู้บริหาร เป็นการทำบันทึกข้อความถึงผู้บริหารที่ดูแลเรานะคะ สังกัดของท่าน เนื้อหาจะเกี่ยวกับการได้รับมอบหมายให้เป็นคนเผยแพร่ข่าวสารของหน่วยงาน ขึ้นเว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยา และมีลายเซ็นรับทราบจากผู้บริหารของท่านนะคะ สามารถใช้แนบตลอดการปฏิบัติหน้าที่เป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ กดบันทึกนะคะ ลำดับต่อไปเป็นการแนบรูปภาพข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้คลิกไปที่คำว่าเพิ่มรูปภาพค่ะ และเลือก Browse นะคะ ไปยังโฟลเดอร์ที่เราเตรียมภาพข่าวไว้ทั้งหมด กดเลือกทั้งหมดนะคะ Ctrl A หรือเลือกเฉพาะที่เราจะอัปโหลด กด Open นะคะ และกดอัปโหลดค่ะ และปิดนะคะ เพียงเท่านี้ข่าวสารของท่านจะขึ้นไปอยู่หน้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเช็คข่าวสารของเราได้โดยที่คลิกลิงก์หัวข้อข่าวตรงนี้นะคะ ข่าวทั้งหมดจะปรากฏบนเว็บไซต์ในลักษณะนี้นะคะ ภาพข่าวทั้งหมดที่เราอัปโหลดไปจะปรากฏด้านท้ายของข่าว SDG ที่เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวที่เราเลือกไปทั้งหมดก็จะปรากฏด้านท้ายข่าวเช่นกันค่ะ สัญลักษณ์ของ Facebook Twitter Line นะคะ สื่อโซเชียลที่เราสามารถแชร์ไปได้เลยทันทีนะคะ แฮชแท็กที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ในระบบที่อธิบายไปนะคะ ก็จะปรากฏด้านท้ายข่าวเช่นกันค่ะ เครดิตภาพ เครดิตข่าวข้อมูลต่างๆ ก็จะปรากฏด้านท้ายเช่นกัน โดยด้านท้ายสุดจะเป็น Account ของผู้อัปโหลดข่าวสารไป โดยจะแสดงวันเวลาในการอัปโหลดข่าวสารด้วยเช่นกันค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการอัปโหลดข่าวสารขึ้นเว็บไซต์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ